สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับวันนี้ลุงแดง ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปฟังเรื่องของนางโมรานะครับลุงแดงก็ รบกวนเวลาท่านผู้ชมอัปเดต โครงการสุขธนาวิวเฟส 9ของลุงแดงสักเดี๋ยวหนึ่งนะครับ ก็เริ่มต้นจากทิวไม้ที่เห็นข้างหน้านะครับที่ เป็นระยะระยะอยู่นะไม้สูงๆนะครับตรงนั้นเป็นถนนสาย 3019 3019 ก็คือถนนสายอู่ทองไปสะกระโจมนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ห่างจากวัดเขาดีสลักประมาณ2กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมก็แยกจาก สาย 3019 เข้ามาตามถนนเส้นนี้เลยประมาณ500เมตรนะครับท่านผู้ชมก็จะถึงสุขธนาวิวเฟส 9ของลุงแดง ซึ่งถนนสาธารณะเส้นนี้นะครับลุงแดงโรยหินไปสุดความลึกของโครงการเลยนะครับ ส่วนในโครงการของเราเนี่ยสุขธนาวิวเฟส 9เนี่ยลุงแดงทำถนนในโครงการนี้กว้าง8เมตรเลยท่านผู้ชมจะเห็นว่าโล่งกว้างไปเลยเห็นไหมฮะ แล้วที่ดินทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับคือ เฟส 9เนี่ยลุงแดงแบ่งเป็นโซน A ทางซ้ายมือโซน B ทางขวามือนะครับแต่ละแปลงนี่ มีความกว้างความเรียบ ดูโล่งดูไม่อึดอัดเลยนะครับอย่าง โซน A เนี่ยอย่างน้อยๆความกว้างของที่ดินก็ประมาณ30กว่าเมตรแล้วส่วนความลึกนี่เกือบ50เมตรเลยนะครับ แต่ละแปลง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 ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะยิ่งเข้าไปก็ยิ่งกว้างกว้างนะครับพอกว้างปุ๊บ ความกว้างก็จะลดลงหน่อยแต่ว่าความลึกก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนโซน B นี่น่าสนใจท่านผู้ชม โซน B ก็ทางซ้ายมือนะ ทางขวามือขอโทษที โซน B อยู่ทางขวามือมีความลึกประมาณ25เมตรนะครับแล้วก็ที่1ไร่1งานเนี่ย ก็จะกว้าง80เมตรเลย81เมตรนะครับส่วน1ไร่ก็จะประมาณสักเกือบ70เมตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นโซน B เนี่ย จะมีเนื้อที่ติดถนนยาวเพราะว่าความลึกมันน้อยไงนะครับ สุขธนาวิวเฟส 9เนี่ยลุงแดงแบ่งล็อกออกเป็น15ล็อกนะตอนนี้ก็มีลูกค้าผู้ใจดีจองไปแล้ว5ล็อกนะครับ5ล็อกก็ยังเหลืออีก10ล็อกสำหรับโซน A ไม่ใช่สำหรับสุขธนาวิวเฟส 9นะครับ ลูกค้าผู้ใจดีเพิ่งจองไป5ล็อกเองทั้งที่เปิดขายมา1สัปดาห์แล้วก็ยังถือว่าช้านะ เพราะนั้นท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็เข้ามาจับจองมาช่วยลุงแดงซื้อหน่อยนะครับเพราะว่าที่ดินสวยๆอากาศดีๆโล่งๆเลยนะครับไม่เปลี่ยวนะ มองไปรอบๆเนี่ยยังเห็นบ้านเรือนผู้คนอยู่ ส่วนท่านผู้ชมหลายท่านเลยติดว่าเขาทำไร่อ้อยไร่ข้าวโพดมันจะทึบไหมจะบังไหม ไม่ทึบไม่บังนะครับเพราะว่าโครงการสุขธนาวิว โครงการนี้ของลุงแดงเนี่ย ประกอบด้วยสุขธนาวิว9และสุขธนาวิว10นะครับคือ2โครงการติดกันเลย เพราะฉะนั้นอาณาเขตจะกว้างเลย ถึงแม้ว่าเขาจะปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดรอบโครงการทั้ง2โครงการนี้ก็ไม่สามารถที่จะบดบังทัศนวิสัยอะไรได้เพราะว่า ในโครงการเรานี่พื้นที่มันกว้างนะครับมันกว้างมันก็จะดูไม่อึดอัดละนะครับเพราะเราอยู่ก็ที่กว้าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือแปลงนี้ โครงการนี้นะครับวิวสวย วิวภูเขาทางด้านทิศใต้เนี่ยยาวเหยียดไปสุดทางทิศตะวันตกเลยทิศตะวันตกนี่ก็ คือทั้งแถบเลยเป็นภูเขายาวเหยียดเลยนะครับ180องศาเลย นะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้สวยแน่นอนเลยนะครับสวยแน่นอนแล้วก็โล่งโปร่งสบายอากาศดี ดูจากธงที่ลุงแดงปักแบ่งแปลงไว้นะครับจะปลิวไสวอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับมีต้นตาลต้นไม้อะไร เขียวสวยบ้านเรือนผู้คนก็มีให้เราเห็นนะไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับ เพราะนั้นท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่สวยๆแบบนี้วิวภูเขานะครับก็เข้ามาจับจองกัน นะครับลุงแดงรอพบท่านผู้ชมอยู่ ทุกๆวันเลยนะครับถ้าเข้ามาชมก็โทรนัดหมายลุงแดงได้เลยนะครับเดี๋ยวลุงแดงจะได้พาชมพื้นที่ นะครับวันนี้การอัปเดตก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวจะได้ฟังเรื่องเล่าของนางโมลาต่อไปนะครับเดี๋ยวผังที่ดินของ สุขธนาวิวเฟส9เนี่ยเดี๋ยวลุงแดงจะขึ้นไว้ในภาพนะครับ วันนี้ลุงแดงก็จะพูดถึงนางโมลาบ้างนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไง เวลาเกิดเรื่องผู้หญิงมีชู้บ้างผู้หญิงเจ้าชู้บ้าง รวมแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มากชู้หลายชายอะไรนั่นแหละนะครับคนทั่วไปก็มักจะเรียกผู้หญิงประเภทนี้ เป็นนางโมลากัน นางโมลานี่อยู่ในนิทานพื้นบ้านเรื่องจันทโคลบนะครับ นางโมลานี่ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาสามัญนะแต่เป็น ผู้หญิงที่เกิดมาจากการเสกการเนรมิตของ ฤาษีตนหนึ่งนะครับเป็นฤาษีที่มีฤทธิ์มีตบะ บารมี แรกเริ่มเลยก็จะมีเจ้าชายชื่อว่า จันทโคลบนะครับถูกพระบิดาส่งให้ไปเล่าเรียนสรรพวิชาต่างๆจากฤาษีตนหนึ่งที่บำเพ็ญตบะอยู่ในป่า นะครับก็เป็นฤาษีองค์ที่ตนที่เสก นางโมลาขึ้นมานี่แหละนะครับ ฤาษีตนนี้เป็นฤาษีที่ เลืองไปด้วยวิทยาคม และเก่งกล้าในเชิงศาสตราวุธต่างๆกษัตริย์ที่เป็นพระราชบิดาของเจ้าชายจันทโคลบเนี่ยจึงพาเจ้าชายจันทโคลบมาฝากไว้กับ พระฤาษีตนนี้นะครับ เพื่อศึกษา พระเวทวิทยาและตำราพิชัยสงครามต่างๆ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการที่จะเป็นกษัตริย์สืบต่อจากพระราชบิดาต่อไป เจ้าชายจันทโคลบนี่ได้ศึกษาเล่าเรียนสรรพวิชาต่างๆจนสิ้นกระบวนความ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่น้อย จากเจ้าชายตัวน้อยๆจนเติบโตกลายเป็นหนุ่มรูปงาม มากด้วยบุญญาบารมีและวิชาความรู้ที่ได้เล่าเรียนจาก ฤาษีผู้มีฤทธิ์ ทีนี้เมื่อเรียนจบแล้ว เจ้าชายจันทโคลบนี่ก็ล่ำลาพระเจ้าตาก็คือพระฤาษีองค์นี้แหละนะครับเพื่อกลับคืนสู่ พระนครของตน ก่อนเดินทางกลับสู่บ้านสู่เมือง พระเจ้าตานะครับพระเจ้าตาองค์เนี้ยก็พระเจ้าตาก็คือฤาษีตนเนี้ย ก็มอบพระอบให้จันทโคลบ ติดตัวเพื่อนำกลับไปบ้านไปเมืองด้วยโดยสั่งกำชับไว้แน่นหนา สั่งกำชับไว้หนักแน่นเลยว่าถึงบ้านถึงเมืองแล้วค่อยเปิดดูนะว่าตาให้อะไรไว้ในพระอบเนี่ย ห้ามเปิดระหว่างทางนะ ถึงเมืองแล้วค่อยเปิดดู จันทโคลบก็รับคำแล้วกราบลาพระเจ้าตากลับสู่บ้านเมือง รอนแรมอยู่ในป่าหลายวัน พระอบก็แกว่งทอกแทกทอกแทกอยู่ในย่าม เดินครุ่นคิดอยู่ตลอดอยากรู้ว่าพระเจ้าตาให้อะไรมา ตัวเราอยู่กับพระเจ้าตามาตั้งนาน พระเจ้าตาจะต้องมอบ สิ่งของ มีค่าของดีของวิเศษกับเราแน่ๆเลย จันทโคลบก็เดินไปนึกไป คราวนี้เมื่อความอยากรู้มันถึงขีดสุดไงมันกระวนกระวายใจ จันทโคลบ ก็เลยนอกคำครู หยิบพระอบออกมาจากย่ามพลิกซ้ายพลิกขวาค่อยๆลิ้นฟังดูว่าไอ้ของในถ้วยเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ค่อยๆเปิดฝาออกทีละน้อยละน้อย เมื่อเปิดพระอบ สิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือสาวงามคนหนึ่ง รูปร่างหน้าตา สวย สวดทรงองค์เอวอรชรอ่อนแอน จันทโคลบเมื่อเห็นหญิงงาม ก็ถึงกับตะลึงไปเลยนะครับตะลึง ไปกับความงามของนางนั้น เมื่อตั้งสติได้ก็ สอบถาม จนรู้ว่านางก็คือ สิ่งที่อยู่ในพระอบที่ตัวเอง สงสัยอยู่ตลอด เวลาว่า พระอบที่พระเจ้าตาให้มานั้นข้างในมีอะไรนะครับพอเปิดมาก็ได้เจอกับหญิงงามนางเนี้ย สรุปก็คือนางคนนี้ ก็เกิดมาจากการเสกหรือการเนรมิตขึ้นด้วยฤทธิ์ของพระเจ้าตาฤาษีผู้ทรงฌานเนี่ย แล้วก็มีนามว่าโมรา จันทโครบเนี่ยเขาอยู่กับพระเจ้าตามาตั้งแต่เด็กจนเป็นหนุ่มไม่เคยเห็นหญิงใดที่จะสวยงามแบบนี้เลย จันทโครบเห็นเข้าก็เกิดรักเกิดชอบขึ้นมาจึงได้เสียกับนางโมรานะ แล้วก็พากันรอนแรมเดินทางต่อเพื่อให้กลับถึงบ้านถึงเมือง ในระหว่างการเดินทางเนี่ยก็พบกับโจรป่าออกมาขวางหน้าหวังจะปล้นเอา ข้าวของเงินทอง แต่จันทโครบกับนางโมราผู้เป็นเมียเนี่ยไม่มีทรัพย์สินเงินทองอะไรที่จะให้โจรหรอกนะครับเพราะว่ามาเรียนหนังสืออยู่กับ พระเจ้าตามีแต่วิชาความรู้ไม่ได้มีสมบัติพัสถานอะไร เจ้าโจรป่าเมื่อเห็นว่าไม่มีทรัพย์สินอะไรที่จะปล้นไปได้เลย ก็เหลือบเห็นความงามของนางโมรา จึงเข้าแย่งชิงเพื่อหวังจะได้นางโมรามาเชยชม ฝ่ายจันทโครบเห็นว่าเจ้าโจรจะแย่งชิงเอานางโมราผู้เป็นภรรยาของตนไป ก็เข้าต่อสู้ขัดขวางแต่ท้ายที่สุดจันทโครบก็ถูกโจรฆ่าตาย เจ้าโจรจึงฉุดนางโมราไปเป็นเมีย นี่ก็อีกนางหนึ่ง ที่ต้องมีผัวสองโดยไม่ได้เกิดจากความสมัครใจ ไม่ได้เกิดจากความคิดชั่วของตัว แต่สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในป่ากับโจรที่มีอาวุธ จะให้นางเอาตัวรอดจากความเสียหายได้ยังไง ท่านผู้ฟังคิดว่านางโมราชั่วไหม เลวไหม เธอไม่ได้อยากมีสามีไปเรื่อยๆหรอกมั้ง เพราะนางถูกเสกขึ้นมาคงไม่รู้เรื่องราวของคนทั่วไปว่าประพฤติเยี่ยงใดกันบ้าง เพราะฉะนั้น หญิงที่มีสามีไปเรื่อย จึงน่าจะเลวกว่านางโมรา แต่ทำไม ผู้คนจึงเอานางโมรามาประจานเมื่อเกิดเหตุมากชู้หลายผัว เรื่องนี้มันต้องตำหนิพระเจ้าตาด้วยนะ สอนลูกศิษย์ยังไงถึงสู้โจรป่าไม่ได้ปกป้องเมียตนก็ไม่ได้ เอาละครับวันนี้ก็ จบเรื่องนางโมลาไปอีกหนึ่งคนละเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงแดงก็จะเล่าถึงนางกากี ซึ่งเป็นนางสุดท้ายที่ต้องตกเป็นเหยื่อของโลกวัชชะนะครับ คือผู้คนเขาจะติเตียนไปเรื่อยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังเรื่องนางกากีอีกนางหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ลุงแดงก็ คงจะต้องลาเท่านี้แหละฝากโครงการสุขธนาวิวเฟส9เฟส10ของลุงแดงไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ เข้ามาเยี่ยมชมกันสำหรับวันนี้ลาเท่านี้เลยครับสวัสดีครับ